ค่ะมื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาตามแนวทางความฝันของพ่อปั่นนะคะ พ่อปั่นฝันจำได้นะคะฝันว่าผีมาบอกเลขนะคะซื้อเอาเด้อนะคะสามโตหางเดียวนะคะ มาซิมใส่หูเลยจำได้แม่นนะคะ จะเป็นตัวใดซื้อไว้แล้วสลากกินแบ่งแปดใบแล้วนะคะ เลขสามตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ จะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟซี
เออบอกอยู่เดี๋ยวนี้
มา มาตามแนวทางของพ่อปั่นแต่ว่าเสียงรถจะดังจักหน่อยเพราะมันติดถนนอำเภอห้วยเม็กนะคะมื้อนั่นมาธนาคารพ่อปั่นบอกว่าฝันดี แต่ว่าให้ซื้ออิ่มอิ่มก่อนจังมาสัมภาษณ์เดี๋ยวปล่อยลงช่องพ่อบ่ทันได้ซื้อได้ยินข่าวว่าซื้ออิ่มแล้วได้ฝ่าวมาเป็นจังไดพ่อจะ
คือแล้วก็มีอยู่ที่ทาง
บ่ค่ะ ถ้าซื้อเลขถือมิดนี่มันเคยออกบ่
จังหวะนี้
บ่ฝันจังไดพ่อฝันจังใดจังว่าเป็นตาซื้อหลายๆคนหรือผี
แล้ว ฝันว่าเขาบอกถึงห้องพญา นั่นเราที่มันผีลาทางน้องไปไม่เขาเปิดอะไรยกโปกทางพุ่น
โอ้โคกภาษาพุ่นนะ
เออฝันว่าไปพุ่นเนาะ
ไปยังพ่อ
จักว่าไปหยัง
อืม
อืมเห็นเขามาทำใส่หู
ว่า
ว่าสิบ่บอกไป
บอกลูดพ่อย่ามันบ่ออกย่านเพิ่นด่าบ่
เออก็ยาน
เอฟ ซี บ่เคยด่าผู้ใดเด้อเป็นแค่แนวทางผีบางภูมิก็แม่นบางภูมิก็ใกล้เคียงก็บ่มีผู้ใดว่าดอกพ่อแต่หน้าเทพหน้าหน้าจอยตกต้นไม้ตายก็ตายอยู่หั่นเด้อยู่หนองไฟไหม้นั่นเด้เพิ่นคือบอกเลขแม่นแท้ซะ
อืมจังหวะ ว่าฝันว่าก็บ่มันคนที่ว่าโอ้แก่หยังผู้ชาย
ผู้หญิงหรือผู้ชายพ่อ บ่ค่ะ
แต่สิประมาณรุ่นอยู่ดอกเกิดรุ่นพออยู่ดอกเบิ่งตรง
จ้า
นี่พอเปรียบกันเลย
อืมพ่อบ่อยากบอกพ่อให้เบิ่งเลย
อืม
อืม
หลาย
เพิ่นบอกหกตัวเลยบ่พ่อ
บ่บอกสามตัวนี่
บอกสามตัวนี่สามตัวท้ายที่หนูซุ่มอยู่นี่
เออ
สี่สามสองแล้วเพิ่นบอกสองตัวล่างนำบ่
บ่บอกก็คำนี้
อืม อืม
เอามาคนสิได้ยินนำมาจ้ะก็คือยังอยู่โคกนั่นละ
จ้า
ไปสิได้ยินนะเอาหูมาพ่อก็เลยหูไปไกลๆนะมาซิมใส่หูเฮา
จ้า
สี่สามสองอันนี้ฝันคักนนทยามันสิซื้อบ่
ฝันแต่มื้อใดพ่อ
ฝันได้หลายมื้อดิ
อืมเพิ่นว่าอั่นมาสิซิมใส่หูคนสิได้ยินนำ
เออแม่นนะ
อืมคนหลายๆบอกพ่อผู้เดียว
เออก็คนก็บ่หลายปานใดดอก
หม้องหันมันเป็นปราสาทเด้พ่อ
เออก็แม่นอยู่
ค่ะ
อาจารย์นี่ล่ะฝันได้ตัวนี้ล่ะ
อืมเฮาจั่งบ่ได้ขึ้นหน้าจอเนาะ
เออ
นะคะสี่สามสองเพิ่นบอกสามตัวเลย
เออบอกสามตัว
เพิ่นว่าจั่งใดพ่อเพิ่นว่ามันจะออกบ่
ก็มีแต่บอกมาซิมใส่หูแล้วก็แล้วไปเลยที่สิออกตัวนี้ล่ะว่าซั่น
เพิ่นบ่ได้โอ้มันจะออกตัวนี้เพิ่นบ่ได้
เอามาสิซึมใส่หูให้ว่าซั่นเอาหูมาใกล้ก็
อืม
จิ้มเอาสี่สามสอง
เพิ่นบ่ได้บอกว่าสามตัวหน้าสามตัวหลังสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเพิ่นบ่ได้เว้า
บ่ มีแต่บอกคำนี้บอกคำนี้แล้วก็ไปเลย ก็จนฝันต่อไปเรื่อยๆจนฮอด
บ่มื้อนั้นหนูมาธนาคารพ่อบอกว่าพ่อฝันเป็นโตเลยให้พ่อซื้ออิ่มก่อนโตจังมาสัมภาษณ์
เออ อันนี้นะวันอันนี้แหละ
ซื้ออิ่มแล้วติคือเอาสองคือเอาสิบสองล้านหนึ่ง
เออ ไปสิบสองล้านได้แปดใบ
อ๋อแปดใบ
เออ
<laughs> โอ้ยเอามาให้ลูกเบิ่งใบเดียว
เออ เอาอยู่เฮียน
โอ้ยอยู่เฮียนกับตัวนี้แม่นบ่พ่อ
เอาจับไปเลย ทีนี้ซื้อมาเช้านี่หาซื้อเบิด ซื้อตลาดนัด ก็หาคำใหญ่ก็หากลางดงก็หา
อืม
ก็บ่ได้มาได้อยู่น้ำอยู่ อยู่ปตท
อ๋อเขตเขตสองอำเภอนี่หาซื้อหมดแล้วได้ซ้ำนี่บ่พ่อ
ได้จำนี่
มัน
น้องกรุงศรีโคเขียวมาหลายก็บ่มี
อืม
ได้แปด
มีมีแต่มีแต่ชุดละสองใบแม่นบ่พ่อ
เออได้แปดใบ
ได้แปดใบ
เออ
คือสามตัวหน้าบ่คือกันแม่นบ่
เออบ่คือกัน
แต่เท่าเขาว่าคันถูกเนี่ยคันถูกแล้ววันที่หนึ่งอ่ะจะได้แค่สิบสองล้าน
เออ คนตัวมันบ่คือกัน
อู้ใส่บ่หมดดอก
หาเลขก็จุดหาใบพุ่นเด้
อืมหาสุดใหญ่บ่มี
มีใบหาใบก็หาบ่มี ก็ได้เอานี่แหละ
ได้เอกชนไปพ่อ
ฮะ
เอกชนได้ไป
บ่
เอกชนบ่ได้ ปาดเพิ่นมาบอกคักๆเพิ่นอยากได้หยังนำ
จังว่ามันบ่บ่ว่าอยากได้หยังเด้
อื
มันทยากก็มีแต่ว่า
มผีผู้ชายเนาะ
เออเป็นผู้ชายก็คนสิประมาณห้าสิบกว่านี่ล่ะ
อ๋อ
เอาจังได๋จังฝันเห็นน้องฝ่ายใหม่โคกคนล่ะ
โคกปราสาทเก่าเฮาพุ่นน่ะ
เออภาษาเก่าเอ้า
อื ม
คือมาจังซี่วะ ให้ว่าแปลกอยู่เด้บ่เว้าสู่ยายติ๋มฟังเด้
จ้ะ
มันก็มีแต่ว่าว่าฝันดี
แม่ติ๋มว่าไปถามเอาโลดแม่บ่จักนำดอกอยู่นำกันก็บ่เว้า <laughs> จักได้โตใดวะนะ
บ่เว้ามีแต่ว่าฝันดีแล้ว มีแต่ว่าอืมทุกข์ก็ทุกข์เดี๋ยวนี้รวยก็รวยวันนี้เฮาแต่ว่า
อืม ค่ะอื
ฝันได้คักได้เนี่ย
ม อ้าวขอบ
มันสิเข้าบ่ซั่นล่ะนนทยาเฮาก็ยังบ่ไป
จ้าขอบคุณพ่อปันหลายๆแบ่งปันเขาบ่เขาบ่มีผู้ใดรู้ดอกลูกลูกมาถ่ายทำนี่ก็แค่เป็นแนวทาง
เออ จังว่าน่ะ เออ เออ
หนูก็บ่รู้ว่ามันจะเข้าหรือก็ใกล้เคียงก็มาขอแบ่งปันพ่อให้เอฟ
อือฮึ อืม
ซี คันหนูรู้หนู
เออ
<laughs> คือสิบ่มีหนี้ดอกพ่อ <laughs> ผู้ใดก็บ่รู้จักคนเนาะพ่อเนาะ
<laughs> แม่น ไปละ เออพวก
คันรู้นี่ก็ซื้อหลายแล้ว
อืมตั้งความหวังคักอีหลีน่ะ
น้องนุ่นปวดขานั่นยาว
แต่ว่าบ่เคยตั้งปานนี้จักเที่ยนั่งรถโลดบ่เป็นหยังดอก
นั่งพื้นเลยเหรอ
เออ
อ้าวขอบคุณพ่อปันหลายๆที่แบ่งปันนะคะให้
อ่า
เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อปันนะคะเดี๋ยวจะไปใส่สมุดให้สรุปให้
ให้มันมาเนี่ยก็เฮาก็ได้เนาะ นนทยา อืมอืม
ซื้อไว้ได้แปดใบแล้ว
เออ
ให้โชคดีรางวัลใหญ่เด้อพ่อเด้อ
พอถือนนทยาก็รวยคือกันล่ะ <laughs> ฝันได้คักได้แน่เนาะ
<laughs> อืมมาซิมใส่หูเลยเนาะ
เออ เออจนว่า บ่บอกไผดิบอกแต่ยาย
บ่บอกใครแล้วบอก เอฟ ซี นี่เรา
เออบอกแต่ยาย ยายก็มีแต่ว่าฝันได้ดีแต่บ่ทันได้บอกพ่อ
อืม ถ้าพ่อเป็นคนฝันแม่นแต่ว่าบ่ค่อยฝันนานๆฝันที่เนาะส่วนมาก
ถ้า มันบ่ค่อยแม่นดอกพยายาม
แม่แม่ปันแล้ว แม่ติ๋มแล้วบอกว่าพ่อปันฝัน แล้วแม่ติ๋มสิบ่ฝันยามแม่ติ๋มฝันพ่อปันสิบ่ฝันอยู่นำกันสิสลับกัน
เออ ยามแม่นก็แม่นก็เครื่องสามตัวแหละมันเคยได้ดูอยู่
เออ อ้าวขอบคุณพ่อหลายๆที่แบ่งปันให้เอฟ
นะ ก็ได้คือเออ อ่ะ
ซี สวัสดีกับแนวทางของพ่อปันนะคะ
เออ <laughs>
สี่สามสองนะคะ
เออโชคหมานทุกคนคือไปเบิ่งตัวละสิบบาทเก้าบาทไปนะเออซื้อซื้อหลายอืม
ค่ะ ฝันจนจำได้
เออ
บ่ลืมเลย
บ่ลืมเลย
บ่ได้ตื่นขึ้นมาจดไว้บ่พ่อ
จำได้เลยบ่ได้จดไว้
อืมบางคนฟ้าวจดไว้เด้คันฝัน
อืม เออ บ่ได้จดได้หยัง
อ้าวลูกสิลงทุนนำอยู่ดอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
เออ เออยามมื้อเช้าก็จังคือฝันได้เท่านั้นตัวมื้อคืนนี่ล่ะ
บางคนจำย้านเจ้าของลืมฟ้าวจดไว้
เออบ่จดดิยามมื้อเช้า
ฝันแล้วสิแกล้งนี่บ่พ่อ
เพราะว่าบ่ฝันประมาณเที่ยงคืนนี่ล่ะ
อืม
จนสิแจ้งเจ้าหูเมียตี
เพิ่นเพิ่นบ่แม่นคนหน้าตาเพิ่นก็บ่เป็นตาย้านบ่พ่อ
สามสี่ บ่นั่นคนธรรมดานี่ล่ะ
อืมซิมใส่หู
เออมันสิเอาหูมาใกล้สิบอกว่านะ
อืม
อันนี้นี่นะ
เอาหูมาใกล้ๆสิบอก
เออ
เพิ่นว่ามันสิออกตัวนี้
เออเลยก้มไปนางอยู่จั่งซี้ล่ะเลยก้มไปแล้วก็จิ้มใส่หูว่าสี่สามสองเด้อ
อื
สี่สามสอง
มแปลกเนาะ
เออ
ลองพิจารณาเบิ่งเนาะพ่อเนาะเพื่อเป็นแนวทาง
อืม เออก็เบิ่งจั่งซั้นล่ะถ้าเดี๋ยวเรามีโชคมีดวง
จ้า